เริ่มครับ 0-0
โอ้ย กลับมาทำไม
แล้ว
ล้มลูกเนี่ย กลับมาทำไม
ยังเก็บตะกร้อแล้วเมื่อกี้
ศูนย์อีกแล้วลุงนำตลอดเลย เฮ้ย พอกันเลย
เก่าเอา ไปไกลหมด
มีราคาบ่นี่ แก้บอกแก้ 15
สามเอา
หาหนึ่งอีกล่ะ ทีมไหนกับทีมนั่น
ทางแล้ว ทางแล้ว
เอาแล้ว โอ้ สวยงาม สวย หยอดไปเลย
มีทางแล้ว บ่มีทางแล้วลูกเนี่ย
<laughs> กรรมการ ก็ตอนนี้เท่าไหร่ครับ 6-3 ครับ ไปทางไหนดีครับลุง 6-3 ปาดมาลูกนี้ โอ้โห จะนายามเปิดได้ ออย ยกมาลูกนี้ ตอม โอ้โห ติดเข่าลุงฮะ เกือบฮะ เกือบไปฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ ฮะ ไล่มาแล้วครับตอนนี้4-6ครับ นาสยามเสิร์ฟฮะ ปัดมาลูกนี้เอาเจ้าเตย ยกได้มาเจ้าพบทำเองเตะลูกนี้โอ้โห ทัดบอกออกไปครับ หนีไปอีก3แต้มครับ7-4ครับ ปัดเข้ามาเจ้าอ้อยได้อยู่ยกมาล้นๆซันแบ็กโอ้โห เน็ตกองตั้งแต่ยังไม่เตะเลยฮะ <laughs> ไปแล้วครับ8-4ครับ ปัดเข้ามาเจ้าอ้อยได้อยู่ยกมาเนี่ยลูกนี้โอ้โหติดเจ้าเต้ยฮะ เกือบลงฮะ8ครับ บัดหมาลูกนี้โอ้โหเจ้าเขาเปิดสวยร้อนมาลูกนี้โอ้โหลูกเก่งลูกเก่งฮะโอ้โห ใจเสียหมดเลยฮะลูกทีม
ไปแล้วไปแล้วบทที่ผ่านนี่เหนียวเลยไปเป็นทีเดียวอ่ะ
<laughs> บนแล้วฮะฝั่งนี้ พออยู่ที่6-8นะปัดมาเจ้าพบเปิดได้สวยจะเตยยามยกมาร้อนยาลูกนี้โอ้ย มือซ้ายหรือมือขวาฮะเมื่อกี้ โอ้โห ถึงจัดฮะตอนนี้9-6ครับ3แต้มครับ ปัดเข้ามา ยามเปิดสวยฮะอ๋อยยกมาล้นๆมองกินหลังลูกนี้โอ้โห โอ้โห ลูกนี้มงกินซะแล้วครับ ต่ำทีมล็อกฮะ ปัดเข้ามาโอ้โหเปิดสวยฮะ ยกมาไกลๆลูกนี้โอ้โห ยืนอยู่จุ่มเดียว3คนยังเตะไม่โดนฮะ เรียกว่าฟิตจัดฮะตอนนี้ ปัดเข้ามาเปิดได้สวยครับ ยกล้นๆหัวอีกแล้วไม่โดนครับโอ้โห โอ้โห เอาละครับตอนนี้เกมเริ่มดึงช้าลงฮะ เจ้าออยจะคุมสถานการณ์ได้หรือเปล่า ปัดเข้ามาอ้าวเจ้าออยยกได้1ยกได้2โอ้โหระเบิดลงฮะ ระเบิดลงฮะ ไม่ได้ยินเสียงระเบิดลงนานแล้วฮะ 8-11ฮะ ปัดเข้ามาย้อนมาโอ้โหเจ้าพบยังได้อยู่คนเดียวเน้นๆแตะลูกนี้โอ้โห เหลือจะเชื่อฮะเหลือจะบล็อกฮะ จังไหนก็บ่ทันครับบล็อกจังไหนก็บ่ทัน สุดจัดฮะ ปัดเข้ามา เจ้าอ้อยเปิดได้หนึ่งยกหล่นๆมาลูกนี้เต็มบล็อกเจ้าเต้ยยังได้อยู่ เจ้าพบสันแบ็กออกมาเอาละครับเกี่ยวมาลูกนี้จะอยู่ยังไงเกี่ยวเบาๆเบาๆแต่เข้าลงบ้าน แต่ลูกนี้โอ้โหติดบล็อกอยู่ ดูหน้าฝั่งนี้กับฝั่งนู้นฮะ <laughs> ฝั่งนู้นยังยิ้มกุ้มกิ่มอยู่เลยฮะฝั่งนี้ถึงงั้นกอดเข่า กอดเข้าห้องให้แล้วครับฝั่งนี้ โอ้โหสดจีสดีจ๋าฮะ ปัดเข้ามาโอ้โหลูกนี้ติดมือฮะ ครับแบ็คฝั่งนี้จะเอาอยู่หรือเปล่าฮะ9-13ฮะ แต้มตาม4แต้มครับ ปัดเข้ามาโอ้โห กองดากแล้วฮะโอ้โห จะทันหรือเปล่าครับอึดใจเดียวฮะ4-9ครับ5ลูกเจ้าอ้อยยังได้อยู่โอ้โห ฝั่งนี้เป็นอะไรกันฮะต้องเปลี่ยนแดนหรือเปล่าฮะ โดนยับเลยฮะใครมาอยู่ฝั่งนี้ 15-9ครับ ไล่ให้ดูหน่อยสิ เจ้าอ้อยโยกล้นๆหัวแปรมาอย่างนี้ก็หวาน เจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอ้โห จะสู้ยังไงฮะเนี่ย16-9ครับ7แต้ม โอ้โหเอาละเหลือ6แต้มครับ10-16ฮะ จะทันได้ไหมเอี ถ้าถึงนี่มันแน่นอนครับเอาลูกเปิดมาโอ้โหยังได้อยู่ โอ้โหเหยียบใส่ตัวเลยฮะ จะหนีไปไหนฮะ <laughs> จะหนีไปไหนฮะ17-10ครับ โอ้โหเปิดหนึ่งยังได้อยู่ ยกสั้นๆมาลูกนี้โอ้โห เหลือจะเกี่ยวฮะ อะไรเหรอ18-10ครับโอ้โห ปัดมาเจ้าอ้อยยังได้อยู่ ยกเนียนๆมาลูกนี้เบิร์ด ลงหรือเปล่าฮะ ไม่เห็นฮะกล้องไม่เห็นฮะ19แล้วฮะเท่านี้โอ้โห19-10จะได้ลงสักคลิปไหมเนี่ย <laughs> ปัดเข้ามา เอาละครับยังมีพื้นอยู่ยกมา โอ้โห เต็มบล็อกฮะ เต็มบล็อกฮะ <laughs> น่าหนีมาแล้วฝั่งนี้ อีกแต้มเดียวเกมครับ20-10แม่นบ่ เอาไม่เกมฮะ เท่าไหร่แล้ว11-20ครับจะ ฆ่าตัวตายเลยเหรอ <laughs> ฝั่งนู้นตัวเตะไปนั่งซะแล้ว11-20ครับ ปัดเข้ามา โอ้โหลูกนี้เป็นไงฮะ ตะกร้อดีครับเอาแล้วครับ12-20ครับ สำเพ็งอยู่ไหนฮะตามหาแล้วรถเมล์สายไหนผ่านมั่ง12-20โอ้โห เรียบร้อยดี
เกมเราไปรีบกัน
12-20เรียบร้อยดี
ยอมครับยอมครับยอม เอาเกมนี้หน่อย